เคยรู้สึกไหมว่าเกมที่คุณชอบเล่น มันยังขาดอะไรบางอย่างอยู่ เล่นไปซ้ำๆก็ไม่เคยจะท้าทาย หรือบางทีก็อยากจะลองอะไรใหม่ๆบ้าง แม้แต่พี่เต่าทองก็ยังเอาชนะไม่ได้ ผมขอนำเสนอ XMOS แพลตฟอร์มรวม mod สำหรับเกม Single Player ที่จะยกระดับประสบการณ์การเล่นของคุณไปอีกขั้น ไม่ว่าจะเป็น mod เปลี่ยนภาษา เลือกภาษาที่ต้องการ เพียงแค่คุณกดดาวน์โหลด เป็นอันเสร็จสิ้น ง่ายปะล่ะ หรือจะเป็นระบบเกมที่ท้าทายยิ่งขึ้น ต่อยเลย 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 เอาดิเอาดิต้นเกมเล่นไว้เยอะ อีกตัวหนึ่งพี่เต่าทองเหรอ พี่เต่าทองก็ไม่รอดผมหรอกนะ <laughs> สนุกว่ะ หรือแม้แต่ลูกเล่นสุดแปลกที่เกมต้นฉบับก็ไม่มี ถ้าผมคูณความเร็วของการวิ่งเข้าไปถึงระดับ 9 มันจะเป็นยังไงวะ โอ้โห นี่มันเป็นอย่างนี้นี่เอง โคตรไวอะผมไวยิ่งกว่า The Flash อะตอนเนี้ย เฮ้ยเร็วเกิน เร็วเกิน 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 วิธีติดตั้งก็ง่ายแสนง่าย เพียงแค่ค้นหาคำว่า XMOS บนหน้าเว็บ กดลิงก์แรกที่เจอ แล้วเราก็จะเข้าสู่ตัวหน้าเว็บหลักของ XMOS เขามีภาษาไทยรองรับด้วยนะจ๊ะ ติดตั้งง่ายภายใน1คลิก และที่สำคัญมี mod หลากหลายคุณเลือกเล่นตามสไตล์ของตัวคุณเอง และ XMOS ยังแจกฟรี VIP 2 ชั่วโมงสำหรับผู้ที่เปิดใช้งานบัญชีครั้งแรก และที่สำคัญยังมีโค้ดส่วนลด 22% สำหรับการเติมเงินครั้งแรก และเพียงเท่านั้นยังไม่พอสำหรับเพื่อนๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ ผมมีของขวัญพิเศษมานำเสนอ เพียงใช้รหัสส่วนลดโมย่าคุณผู้ชมก็จะได้รับสิทธิพิเศษลดมากสุดถึง 35% โอ้โหของอย่างแจม อย่าปล่อยให้การเล่นเกมของคุณธรรมดาอีกต่อไป ลอง XMOS แล้วคุณจะรู้ว่า Single Player ก็สนุกไม่แพ้ใคร เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับผมอีกแล้วโมย่าท่านผู้ชม วันนี้ทำอะไร วันนี้ต่อจาก EP ที่แล้วท่านผู้ชม EP ที่แล้วเนี่ยเราได้ไปค้นหาแผ่นดิส A มานะ ซึ่งผมรู้สึกว่าแผ่นดิส A อ่ะมันไม่ได้ช่วยอะไรเราขนาดนั้นอ่ะ มันคือแบบของตกแต่งซะส่วนใหญ่อ่ะ เนี่ยมันจะเป็นพวกอะไรอ่ะ มันจะเป็นพวกเนี่ยบันไดอ่ะ บันไดแล้วก็พวกราวกั้นเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งมันไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นอ่ะ มันไม่ได้ทำให้เกม progress ไปด้านหน้าผมนึกว่าจะได้ของแบบอาวุธอะไรพิเศษพิเศษนะ แต่ก็คือไม่ได้วะมันไม่ได้อะไรเพิ่มเลยอ่ะ ผมก็เลยคิดว่าจุด B มันยังน่าไปอยู่หรือเปล่า แต่ก็ น่าสนใจอยู่นะ ก็ไม่ได้แย่ แล้วก็จาก EP ที่แล้วเนี่ย ผมได้ชิ้นส่วนหัวแมลงสาบ อย่าแยงเป็นบ้าไอ้น้อง หัวแมลงสาบ มี รู้สึกว่ามันจะมีชุดที่ดีกว่านี้ไหมเดี๋ยวขอดูก่อน ชุดที่ดีกว่านี้เหรอ อันนี้ผมก็น่า craft นะ ไอ้พวกโล่อะนี่พวกโล่เนี่ยน่า craft มากเลย เพราะว่าเผื่อเวลาผมใช้อาวุธพวกนี้ท่านผู้ชม พวกหอกมีดหรือว่าอะไรพวกเนี้ยมันต้องถือโล่ไว้สักข้างหนึ่งเว้ยแล้วมันจะทำให้ เราเนี่ยมีโอกาสพลาดน้อยลงเพราะฉะนั้นผมจะต้องหาโล่ที่อันนี้คืออะไรการบล็อกที่สมบูรณ์แบบพร้อมโล่แสงจะสร้างความเสียหายได้สูงแต่การบล็อกปกติจะมีการป้องกันที่ต่ำ parry รสเผ็ดบล็อกที่สมบูรณ์แบบจะสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงและเผ็ดร้อนให้กับผู้โจมตีอันนี้โล่หนักไม่มีอะไรมากโล่หนักจะป้องกันความเสียหายได้เต็มที่และไม่ทำให้พลังชีวิตลดลงมากนักในขณะที่ป้องกัน ก็ดีแต่ช่วงนี้จมูกผมอาจจะตันๆนิดนึงนะท่านผู้ชมเพราะว่าฝนตกนะ <laughs> ฝนตกนะแล้วมันก็แบบว่า จมูกตันๆนิดนึง แต่ก็อยากเล่นอะอยากเล่นเกมเนี้ยอยากเล่น Grounded ก็ขออัดสักหน่อยอัดทั้งจมูกตันๆนี่แหละ ไม่ได้ฉีดไม่ได้พ่นจมูกอะไรทั้งนั้นอะใช้เชือกอีก2เหรอไม่ใช่ปัญหา แล้วก็ ขอ Ladybug ขึ้นมาหน่อยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคผมจะอันนี้คือเซตต่อสู้ของผมนะ Regen เอานี้ด้วย นี่ภาคนี้มันอันนั้นไม่ได้เหรอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเพิ่มช่องด้านล่างไม่ได้อะนี่ไงท่านผู้ชมมันเพิ่มช่องด้านล่างไม่ได้อะโคตรเสียดายเลยภาคแรกทำได้นะภาคแรกมันแบบว่าเราสามารถเลื่อนลูกกิ้งได้อะว่าแบบให้มันเป็นเซตอะไรอะอธิบายไม่ถูกอะ <laughs> มันแบบท่านผู้ชมเห็นช่องด้านล่างป่ะ8ช่องอะอันนี้ก็คือช่อง8ช่องด้านล่างผมเต็มแล้วใช่ป่ะแต่ถ้าผมเลื่อนลูกกิ้งขึ้นบนหรือลงล่างก็ได้มันจะเปลี่ยนไปอีกเซตนึงเว้ยเป็นเซตที่เราอะจัดไว้ใช่ซึ่งมันค่อนข้างที่จะดีกว่าแต่ว่า ก็เอาแบบนี้ก็ได้วะ อูแม่เจ้ากูนอนได้ถึงกูนอนได้ประมาณตีหนึ่งบ้าหรือเปล่าเนี่ยโอเคโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะไปแผ่นดิสบีก่อนละกันนะรังมดแมงมุมทางเข้าเหนือไอ้เชี่ยรังแมงมุมว่ะโอเคโอเคงั้นผมน่าจะต้องเตรียมอุปกรณ์ อันนี้ไปด้วยหน้ากากกันแก๊สอัพเป็นเวล2เลยปะใช้4 1 2 3 4ไปเลยโอเคอัพเป็นเวล4เรียบร้อยเพราะฉะนั้นมันน่าจะมีแมงมุมเยอะมากแน่ขอดูหน่อยนะแมงมุมรู้สึกจะแพ้เอ้ยมันจะต้านทานแทงถ้าจำไม่ผิดแมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคาต้านทานการทุบและการแทงจุดอ่อนคือเผ็ดโคตรคิดถึงคาตานะไฟในภาคแรกเลยครับอยากได้คาตานะไฟมากงั้นน่าจะอัปเกรดอันนี้ไปด้วยท่านผู้ชมอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน มีดเฮ้ยแต่มีดผมมันยังเวล1อยู่อ่ะเนี่ยไอ้ดาบสีแดงเข้มอ่ะ อาวุธที่ไว้เชือดเฉือดอะไรอะไรอะไรไอ้เหี้ยกูใจหายนะกูใจหายนะอย่านะอย่านะอย่าเล่นอย่างนี้นะใจหายนะพกเห็ดมาสัก ประมาณนี้เฮ้ยผมได้ยินเสียงรถตำรวจท่านผู้ชม ผมได้ยินเสียงรถตำรวจนี่กูเล่นเกมอะไรอยู่ใน GTA ปะเนี่ยไอ้เชี่ยรถแปลกๆแล้ววะกูเล่น GTA หรือเปล่า โอเคขออนุญาต สร้างไปก่อนเลยละกันแล้วก็ไอ้บ๊อบมานี่ แล้วก็ผมเตรียมอันนี้ไปด้วย1 2 3เพื่อเอาไว้ใช้สร้างเพิงหมาแงน1 2 3โอเค น่าจะใช้ได้แล้วแหละเราจะเดินทางกันทั้งมืดๆอย่างนี้เลยใช่ไหมก็ไม่แย่ก็ไม่แย่ก็ไม่แย่โอเคทุกอย่างพร้อมขอดูความพร้อมก่อน มายาเซตอะไรทุกอย่างโอเคไปท่านผู้ชมเราจะซัดยาวเลยไปจนถึงตรงนู้นไปโอเคเรามาถึงจุดพักแคมป์ตรงนี้ละ ขอตั้งจุดเกิดก่อนเลย จุดพักแคมป์จุดพักแคมป์ที่แรกของเรา ผมว่าโคมไฟผมไอ้คบเพลิงผมไม่พอแน่เลย ขอสร้างเพิ่มอีกสักหนึ่งแล้วกันเฮ้ยผมน่าเอาอันนี้มาด้วย นี่ผมน่าเอาไอ้พวกนี้มาด้วยเสียดายไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาแล้วกันเก็บน้ำยางอะไร โอเคพักครึ่งเรียบร้อยต่อไปเราต้องไปด้านบนนะด้านบนเดี๋ยวแป๊บนึง มันขึ้นจ้างไดแล้วครับเนี่ย ใครคุกคามผมอีกแล้ว ชอบคุกคามกูจริงเลยพวกมึงเนี่ย โอเคนี่ไงทางนี้ไงที่เคยมาเมื่อหลายๆ EP ที่แล้ว ไอเชี่ยเป็นมดก็ต้องขึ้นได้สิวะชึบ แมงมุมเป็นล้านเลยพี่จ๋า ผมวิ่งเข้าไปใกล้ๆหน่อยดิไอ้ต้นไม้ต้นนี้ ยั่วมือเหลือเกิน มีอะไรบ้างเอ่ยตรงนี้ตอนกลางคืนมองยากมากเลยเกมเนี้ยขนาดผมปรับแกมมาขึ้นมาแล้วนิดนึงนะผมไม่อยากปรับเยอะปรับเยอะแล้วมันแบบ มันไม่ใช่แสงธรรมชาติอ่ะมันจะเป็นแบบแสงแบบแสงแปลกๆอ่ะโดยเฉพาะอะไร ไอ้หนูไปไหนไอ้หนูลูก อุ้ยเริ่มแรงเริ่มแรงอย่างเห็นได้ชัดเริ่มแรงอย่างเห็นได้ชัด อร่อยอร่อย มานี่มานี่มานี่ไอ้บ๊อบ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 ฝากหน่อยฝากหน่อยฝากหน่อยฝากของหน่อยเฮ้ยไอ้บ๊อบมีของดีตั้งแต่เมื่อไหร่บ๊อบฝากหน่อยฝากหน่อยฝากหน่อยนะโอเคบ๊อบเอาไปเท่านี้พอ อะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ
What the fuck is that?
อันนี้มันทำอะไรอ่ะดำดินเหรอ โง่มากพึ่งมึงใช่เหรอผึ้งเขานอนกันอย่างนี้เหรอปกติแหละผึ้งที่ไหนเขาก็นอนหน้าทิ่มกันอย่างนั้นแหละ อุ้ยมีรอไซแอนล่อมือล่อเท้าเต็มไปหมดเลยครับ แม่งอย่างเด่นอ่ะอย่างเด่นจนต้องแวะ พอแวะแล้วก็เจอของดีไงหินเวล2ป่ะ โอเค น่าจะต้องเข้า ตรงนั้นแน่เลยไอ้ทางรังมดแดงตรงนั้นแต่ตอนกลางคืนข้อดีของอุ๊ย อ๋อไม่ใช่ผมตกใจนึกว่ารอไซแอนตอนกลางคืนก็คือมอนที่จะพุ่งหาเราอ่ะมันน้อยมันน่าจะหลับหมดแล้วอ่ะทั้งแมงมุมเอยทั้ง
Nothing like H2O.
ทุกตัวเอย ตั๊กแตนก็หลับปะเวลาเนี้ย หุ้ย
This counts as research, right?
อะไรอ่ะ ทำไมมันเลื่อนมาเป็นหนังสยองขวัญเลยวะ อ๋อเบอร์รี่ลิงกอนเบอร์รี่โอเคโอเค ยังไม่เก็บไหมนะผมฟาร์มค่อนข้างเยอะอยู่ลิงกอนเบอร์รี่เนี่ย อุ้ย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  มีแทงให้มึงเยอะๆเลยแทงมึงเยอะๆเลยมีแทงให้มึงเยอะมาก โอเค ลังมดแดงอยู่ด้านหน้า นี่ที่นี่ที่ไหนมันได้ยินเสียงอะไรสักอย่างล่ำร้อง ลงได้ปะลงไม่ได้ตรงนี้เป็นรังแมงมุมเรียบร้อยแล้วแมงมุมน่าจะยึดไปหมดแล้ว มันตั้งจุดเกิดจุดนอนได้ไหมเนี่ย แมงมุมเยอะขนาดนี้ นี่ไงโอเคเจอทางเข้าละโอเคโอเคมันเป็นรังมดแดงที่มีแมงมุมเพราะฉะนั้นถ้าผมลงจากบ๊อบบี้ผมโดนจ้วงแน่นอนเดี๋ยวขอหาทางเขาเรียกอะไรที่ตั้งถิ่นฐานก่อนโอเคขอตั้งถิ่นฐานไว้ตรงนี้แล้วกันตั้งได้ไหม พื้นที่ไม่ได้รับการสนับสนุนทำไม จะไม่ได้รับการสนับสนุนวะ หา แล้วก็เป็นอันนี้มาหนึ่งโอเคผม ครบเซต Happy Meal อะ ในการ camping อะ <laughs> ใช่ไหมพี่ใช่ไหม ทำไมผมรู้สึกว่าผมใช้พวกหอกหรือว่าอะไรพวกนี้น่าจะดีกว่านะเพราะว่าถ้าผมยิ่งตีได้เร็วอะชุบชุบชุบเนี่ยไอเครื่องประดับอันนี้ก็น่าจะออกได้เยอะเพราะมันแรงมากเลยนะไอ Finale Blast Wave เนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะดีกว่าโอเคว่าแต่ ไอ้บ๊อบ ขอฟังหน่อยนะขอฟังหน่อยนะ สุกเร็วๆสุกเร็วๆสุกเร็วๆ โอเคอีกแป๊บเดียวผมก็จะนอนได้แล้วนะแต่ว่าผมไม่นอน คุณมีความเสี่ยงที่จะถูกโจมตีเมื่อคุณตื่นขึ้นมาไม่สนใจ ไม่หลับอยู่แล้วเราไม่หลับอยู่แล้ว เรามันมนุษย์คาเฟอีนเนี่ยน้อง มา โอ้ยเหี้ย อะ
This counts as
เมื่อกี้คืออะไรไอ้เชี่ยแมงมุมหมาป่าเลยเหรอเฮ้ยผมไหวจริงปะเนี่ย โอ้โห ไอ้เชี่ยผมว่าผม โอเคโอเคโอเคผมล่อให้แมงมุมมันสู้กันได้ ผมล่อให้แมงมุมมันสู้กับมดได้มึงพลาดแล้วมึงมาทำรังในแมงมึงมาทำรังที่นี่มึงพลาดแล้วขอเล่นพ่นหน่อยนะขอเล่นพ่นหน่อยนะไปละผมไม่เกี่ยวละผมไม่เกี่ยวละใครทำแล้วก็ทำ โอเค อุ้ย กูช้อนกูชัย กูช้อนกูชัย โดนหมดอ่ะพวกมึงอ่ะ ไปไหนพวกไปไหนพวกไปไหนโอ้โหแล้วมันซัดกันจริงมัน <laughs> ไอ้เหี้ยมันซัดกันจริง ไอ้เหี้ยมันอะไรวะเนี่ย ที่ไหนวะเนี่ยที่ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยนี่คือที่ไหนวะเนี่ย ไอ้เหี้ยขึ้นเครนเกินขึ้นเครนเกิน โอเคมึงขึ้นหนักกูไม่ได้หรอกมึงทำอะไรกูไม่ได้ถ้ากูอยู่บนนี้มึงทำอะไรกูไม่ได้โอเคนะมดทหารไปไหนแล้วไอ้หลังมดเชี่ยนี่มันไม่มีมดทหารหรอวะเฮ้ย ผมได้ยินเสียงแมงมุมหมาป่าแบบระยะเผาขน ท่านผู้ชมเห็นปะ เห็นตรงนั้นปะแดงๆนั่นน่ะผมว่าผมตายแล้ววะพูดจริงผมพูดจริงผมว่าผมตายละเหลือแค่ <laughs> ผมลงไปมันฆ่าตอนไหนอะ <laughs> ชิบหายแล้วขอโดดลงหน่อยนะขอโดดลงหน่อยนะไอ้บ๊อบ ไม่ อย่าทำอะไรกูเลยอย่าทำอะไรกูเลยกูไม่มีอะไรจะสู้มึงหรอกนะอ้าวแล้วผมติดด้วยไงอ้าวแล้วผมติดบั๊กเฮ้ยไอ้พวกนี้มันไม่รู้ถึงตัวตนของผมละแต่ว่าผมลงไงอะ ผมติดว่ะผมต้องโหลด save อะเชื่อน่าเบื่อว่ะ โอเคผมกลับมาละขอฝากใหม่เลยแล้วกัน ผมน่าจะ save ไปตรงนี้ก่อนแล้วกันเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรขึ้น จะได้โหลด save กลับมา สนุกสนานเกิน สนุกสนานเกินสนุก ขอเรียกพวกผมต้องรีบเคลียร์แมงมุมว่ะ มึงคือมึงไม่ใช่แมงมุมไงมึงเป็นมอดอะไหน
Science you can touch.
ไอ้พวกเวนไอ้พวกเวนไอ้พวกเวน อะไรอะไรอะไรคนยิ่งระแวงอยู่ ไม่มีแมงมุมอะไรไม่มี เฮ้ย มาไวเกินมาไวเกิน ขอเปลี่ยนเป็นเจ้านี่
Buggy is not faring well. Buggy trouble. Get my bug out of
ไปให้หมดไปให้หมดไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
Live
บ๊อบบี้บ๊อบบี้ขึ้นมาบ๊อบบี้เก่งมากบ๊อบบี้เก่งมากกูแค่จะตีแร่กูจริงนะ กูแค่จะตีแร่ ไอ้บ๊อบบ๊อบไปไหนลูก
Yeah.
บ๊อบบ๊อบไปไหนลูกไม่เอาสิอย่าทะเลอะทะล่าอย่างนั้นดิ ค่อยๆไปค่อยๆไปไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบสำรวจทีละส่วนมันก็รีบจังไอ้ตัวนี้ มีอะไรหลั่งลึกลงไปด้านในอีกไหม น่ากลัวว่ะเป็นรังมดแดงแท้ๆแต่ไม่มีมดแดงเลยเพราะว่ามดแดงโดนล่าไปหมดแล้วแล้วทำไมแมงมุมเดี้ยงอ่ะ อุ้ยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
Young one.
ผมได้ยินเสียงอะไรช็อตๆน่าจะเป็นพวกแมงมุมออกแน่เลยแมงมุมออกอยู่ตรงไหนอะ เชี่ยไม่กล้าไปฝั่งไหนเลย โอ้โหราชินีมดเชี่ยมันจับมาอย่างนี้เลยเหรอไอ้เชี่ยรังบอสปะเนี่ย โอเคผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่านี่คือรังบอสหรือว่าเป็นแค่แบบ รังมดธรรมดาโอ้โหจับอย่างนี้เลยนะ เอาอย่างนี้เลยนะ งำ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 หมดไหมหมดไหมหมดไหม หัวหมดหัวหมดทุกก้อน งำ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 หมดนะ ราชินีมดโดนห่อหุ้มว่ะราชินีมดจากภาคแรกมันจริงๆไม่ใช่ราชินีมดจากภาคแรกหรอกเขาเรียกว่าอะไรแบบภาคแรกก็มีอ่ะแต่ภาคแรก ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย ผมติดโอเคโอเค ภาคแรกไม่อนาถเท่านี้ภาคนี้อนาถมากโดนแมงมุมห่อหุ้มมดก็ไม่ช่วยเหรอภาคเนี้ย เดี๋ยวนะน้ำผมจะหมดแป๊บนึง
It's clean.
กินน้ำเรียบร้อย มุ่งตรงสู่ อันนี้อะไรอะไข่มดแดงทหารไม่จำเป็นไม่จำเป็นไม่อยากได้ ไข่มดแดงเฉยๆไข่มดแดงมีแต่ไข่มดแดงไข่มดแดง อุ้ย อันนี้หิน โอเค แล้วก็ตรงไปต่อโอ้โหมันลึกลงเรื่อยๆว่ะ แม่งลึกลงอ่ะ ไอ้ลึกนี่แหละยิ่ง ยิ่งลึกยิ่งเสียวยิ่งลึกยิ่งเสียวบอกเลยโอเค มันมีแร่ล่อตาล่อใจเรื่อยๆเลยว่ะ มอมเฮ้ย มันลึกแบบ
Right?
โอเคแพ้แทงมานี่มาไอ้พวกนี้ไม่เท่าไหร่พวกนี้ไม่เท่าไหร่ พวกนี้ไม่เท่าไหร่ท่านผู้ชม ยังไม่เท่าไหร่ยังไม่เท่าไหร่พวกนี้ยังไม่เท่าไหร่ โอเคเหมือนจะไม่มีแมงมุมแล้วนะหรือเปล่า เหมือนจะเจอแต่พวกนี้แล้ว โดนโดน โดน โดนเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะกูเนี่ยเจ็บนะถ้าผมถือโล่เป็นไง ถือโล่ก็มองไม่เห็นไง นั่นตัวอะไรอ่ะโอ้ยมีอะไรฟ้าๆช็อตๆเต็มไปหมดเลยโอเค ผมน่าจะตรงนี้มันน่าจะสว่างพอที่ผมจะใช้โล่นะมานี่ โดนลุมเป็นไงโดนลุมเป็นไง โดนลุมทุกทิศทางรู้สึกไงผมเดี๋ยวท่านผู้ชมมองไม่เห็นอ่ะขอใช้ไฟก่อนเลยก็ไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวไงไม่รู้ตัวก็โดนไป โอ้แร่แร่ แร่งำงำแร่เบิ่มเบิ่มเคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดโอ้โหแร่แบบ แร่ทำไมมันอยู่ทรงนี้วะ โอเคมันผมจะเห็นฟันน้ำนมอยู่ตรงนั้นด้วย โอ้โหแร่เยอะมาก หมดหรือยังหมดหรือยังมีฟันน้ำนมอยู่ตรงนั้นหนึ่งลูกเรียกฟันเป็นลูกเหรอวะอะไรวะเนี่ยสับแปลกๆอร่อยท่านผู้ชมอร่อยเหาะ วันนี้ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมเปิดเส้นทางใหม่ยังไม่ใกล้แผ่นดินดีเลย น่าจะต้องลงลึกกว่านี้อีกสักนิดนึง โอเคมดไม่ได้มีปัญหากับเราสิ่งที่จะมี What is that? What the fuck is that man? อะไรอะ คืออะไรอะ อันนี้เหมือนจะเป็นตัวที่แบบสตาร์ฟกระดูกไว้ว่าแต่ทำไมมันถึง โอ้นี่คือพริกนี่คือพริก นั่นคือพริกแล้วก็นั่นคือพริกโอเค ผมสับพริกก่อนดีกว่า เพราะว่าพริกมันเอามาเป็นเชื้อไอพลังงานได้นะ โอเคอย่างน้อยก็เป็นอาหารฉุกเฉินวะ พริกกับมิ้นเกมนี้มันรีได้นะไม่ต้องห่วงไม่เหมือนแร่
Have my dad's cooking.
ถ้าแร่เรารีไม่ได้เว้ยหายแล้วหายเลย
Way to get around.
วิธีรีของแร่อย่างเดียวก็คือต้องเล่น new game ใหม่อะเป็น new game plus อย่างเงี้ย มันจะได้รีให้ว่าแต่ตรงนี้มีอะไรเปล่าแม่ทำเหมือนจะมีอะไรนะตรงนี้ผมว่ามีแน่ๆแต่ต้องอาจจะรออัปเดต ลังอนุสรณ์แม่งเอ้ยว่าจะขึ้นให้กูสำรวจเกือบตาย มาเข้ามาต่อเลย โอ้โหเหี้ย ambient เกมนี้มันขนลุกอยู่นะ ไปต่อยาวๆยาวๆยาวๆอันนี้คืออะไรตีได้หรือเปล่าตีไม่ได้โอเคเฮ้ยเฮ้ย อ้าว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 ไอเชี่ยไม่น่าลงจากอันนี้เลยไม่น่าลงจากอันนี้เลย อะไรอะไรซ้ายขวาไอ้น้องโดนโดนหมายถึงมดกูอะโดนเฉยพลัง damage นี่มันรุนแรงจริงว่ะไอ้ perk อันนี้ โอเคอยู่ในโซนแมงมุมละ มานี่ แมงมุมรู้สึกมันต้านทานแทงนะผมน่าจะต้องใช้อันนี้ ทุบมันไปก่อน ผมว่ามีเยอะกว่านี้
This counts as research.
อันนั้นคืออะไรนั่นคืออะไรโอเคแมงมุมแมงมุมแมงมุม เฮ้ยไม่ลงไม่ลงไม่ลงมันมีมดอยู่มันมีมดอยู่ช่วยกันได้เราช่วยกันได้ เราช่วยกันได้เราช่วยกันได้ อันนี้น่าจะเป็นเวล2โคตรไม่ชอบเลยเวลาลงจากหลังมดแล้วมันมองเราเป็นศัตรูเนี่ย มีตรงกับซ้ายถ้าตรงเราจะไปไหน ถ้าตรงเราจะไปออกนี่ถ้าซ้ายอะ แม่งไม่มีใกล้แผ่นดิส C สักอันเฮ้ยแผ่นดิส B สักอันอะ ตรงก่อนแล้วกัน ยังไงก็ค่อยว่ากัน ที่ไหนวะเนี่ย เหมือนจะเป็นทางออก โอ้โห ที่ไหนวะอุ้ยทางออกแถวๆนี้เลยเหรอแต่มันไม่ mark ให้อ่ะไม่ มันต้อง mark ให้ดิ ใช่ป่ะ นี่ mark ให้สักที รังมดแมงมุมทางเข้าด้านใต้ กว่าจะมาก็ช้าพอสมควรเลยนะเกมเนี้ย เดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆมีเวลาทั้งวันอะ โอ้ โอ้ มึงพลาดแล้วไอ้น้อง มึงพลาดแล้วมึงพลาดแล้วนี่ดงมดแดงไอ้น้อง นี่ดงมดแดง ช่วยตีหน่อยดิ สวยเก่งมากทำไมเลงกูอะ ทำไมมึงเลงกูทำไมมึงเลงกู ทำไมมึงเลงกู พลาดอะไรกับเวนหันหลังผิดคนแล้วมึงอะ โอเครีเลือดไปบ๊อบบี้ รีเลือดไปอุ๊ย ว่าไงพี่ชายพี่ชายนอนซมเลยนะเป็นไรหรือเปล่าพี่ชายโทเค็นการใช้ประโยชน์ในทาง ไหนในทางนิเวศศาสตร์ขนสินค้าเพิ่มเติมแต่ว่าเมื่อถูกแช่แข็งด้วยความกลัวคุณจะสร้างความเสียหายต่อแมงมุมได้น้อยลงอะไรไม่รู้อะแต่ก็คือผมตีแมงมุมเบาแน่นอนเพราะฉะนั้นขอผ่าน เดี๋ยวขอตีมิ้นก่อน เพราะว่าผมจำได้มิ้นผมกินอีกกี่อันอะ กินอีกอันเดียวก็ได้แล้ว
The texture is.
ไปกินก่อน เลย นี่ไงการป้องกันแบบสดแบบสับ เหลือทางไหนแล้วอะทางนี้ปะไม่ใช่ เหลือทางนี้แล้วสิ ช่องเก็บของเริ่มไม่พอแล้วอะโอเคผมขออนุญาตไปซ้ายก่อนนะครับ ว่าแปลกๆว่ากูมาทางเดิม <laughs> ว่าแปลกๆโอเคเมื่อกี้ผมไปฝั่งนี้ใช่ปะเอ๊ะผมเริ่มสับสนแล้ววะฝั่งนี้ผมไปหรือยังวะ หรือมันเชื่อมกันวะ อุ๊ย ไอ้น้องแล้วพี่ตาดีไงตาดีบ้าอะไรหรือพลาดไปอีกรอบนึงนั้นทางนี้ก็คือทางลงไปอุ้ยโอเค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  ว่าผมมาถูกทางผมว่าผมมาถูกทาง ไม่ใช่ไม่ใช่มันคือตรงนี้หอยทากผมจำได้ถ้าไปเรื่อยๆมันจะไปโผล่ไอ้รังอุทาหรณ์ไม่ใช่รังอะไรสักอย่าง โอเคผมว่ามันหมดแล้วว่ะพูดจริง งั้นไปทางออกได้ละมันหมดแล้วอะแผ่นดิสบีมันแผ่นดิสบีอยู่ฝั่งนู้นอะซึ่งไม่ได้ใกล้ไม่เคียงกับตรงที่ผมอันนี้เลยอะ แต่ตรงนี้ก็ใช้ได้อยู่นะ
Have to get dependence.
ระบบนิเวศตรงเนี้ย งำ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  ตรงนี้ผมอยู่ที่ไหนอะ ผมอยู่ในรังไอ้นั้นแน่เลย
Let's reestablish homeostasis.
ไอ้ที่ผมเคยมาแล้วมันเป็นอันนั้นอะเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้เหมือนโทรศัพท์อะอย่าเห็นผมนะอย่าเห็นผมนะ ใช่ปะ นี่ไงที่มันเป็นโทรศัพท์จริงๆด้วยโอเค เชื่อเหมือนไม่มีสัตว์เลี้ยงแมงมุมแล้วจะยากว่ะ ตรงนี้นะ เดี๋ยว ขอเปิดทางหน่อย
Powerful mandible.
โอเคมันไต่มาเรื่อยๆได้ตรงนี้ โอเคไปเปิดทางให้หมดก่อนดีกว่า ไอ้ตรงนั้นแน่เลยไอ้ตรงที่เราเคย อะไรอ่ะ เฮ้ยอย่าผลักอย่าผลักกันอย่าผลักกัน เฮ้ยเฮ้ยอะไรกูล่ายกลังกูล่ายกลังแมงมุม Slayer ไอ้น้อง โอ้โหไม่ได้ใกล้ไม่ได้เคียงไม่ได้ใกล้ไม่ได้เคียงแผ่นดิสบีเลยทั้งนั้น ผมว่าเราขึ้นตรงนี้ได้เว้ย นี่ไง เราขึ้น โอ้ยเจ็บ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 ไอ้เหี้ยเจ็บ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 จริงเจ็บจริงเจ็บจริง โอเคโอเค มึงกับกูละ มึงกับกูละ มึงกับกูละมึงกับกูละ แตกไปซะ กาดแตกก็โดนไป โดนไปซะ เบี้ยวไป กูแรงกว่าแล้วกูแรงกว่าแล้วกูแรงกว่าเฮ้ยไอ้บ๊อบตื่นไอ้บ๊อบตื่นเลยตื่นเลยมึงตื่นเลยไม่มีสิทธิ์นอนหลับพักผ่อนตรงนี้มึงยังนอนหลับพักผ่อนไม่ได้เราจะต้องมีเรื่องที่สะสางกันอีกเยอะ โทรศัพท์หลงทาง รับได้ปะ รับไม่ได้วะ ไอ้โนเกีย ผมว่าผมต้องออกจากตรงนี้ก่อนนะเพื่อจะไปหาน้ำกินอะ พูดจริงนะ โอเคผมต้องขึ้นก่อนวะ ไปไม่ได้อะมันไปได้นะแต่ผมต้องใช้เวลานานพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมรอผมหน่อย
Running low on fluids here.
ไอ้เชี่ยกูเดินจนกูจะหิวน้ำตายอะ ทำไมพีทเรามันหิวน้ำบ่อยจังวะไม่เข้าใจมันหิวน้ำเกินไอ้พีท นี่เดี๋ยวพิษ โอเคเจอกันตรงเนี้ยขอขึ้นไปด้านบนก่อนเพื่อจะได้หาน้ำได้ง่ายๆโอเคเดี๋ยวผมขอตะเวนหาน้ำตรงนี้ก่อนนะ เอ้ยสักหยดก็ไม่มีเลยเหรอ หยดเดียวเองหยดเดียวเอง จะหิวน้ำตายแล้วเพื่อน ไอ้24 วิ24 วิกูจะหิวน้ำตายกูจะหิวน้ำตายน้ำ มีขวดน้ำตั้งอยู่บนโต๊ะคอมตอนนี้กูอยากโยนให้มึงมากเลยพี่แต่ว่าเองต้องยอมรับความจริงว่ะว่าคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้เพื่อนแต่เราเลือกตายได้โดยการโจลานิโม โอเคผมกลับมาเกิดที่เดิมดีกว่าผมว่าผมน่าจะใช้เวลามากไปในการอันนั้นเว้ยขออนุญาตกลับเข้ารังมันจะมีตัวอะไรเกิดมาปะเนี่ยคงไม่มีตัวอะไรสปอนกลับมาหรอกนะ โอเคโอเคโอเคถูกทางถูกทางถูกทาง อุ้ยนี่ไงอ้าวก็อยู่ตรงนี้นี่หว่าอ้าวตรงนี้คือที่ไหนวะ อ้าวจำไม่ได้ก็ได้เลยอ้าวมีตรงนี้ด้วยเหรอมันคือตรงไหนอะ ไม่ผมจำไม่ได้ก็ได้เอาให้เดินมามั่วๆน่ะอ๋อมันคือทางแยกแรกปะแยกแรกที่ผมตัดสินใจเลี้ยวอะไอ้ที่งงมากงงมากผมมาฝั่งนี้ใช่ป่ะมันคือทางเข้า แล้วผมก็ตรงมาเรื่อยๆปึ๊บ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  ผมต้องย้อนความทรงจำใหม่วะโอเคซึ่งมันมีสองทางผมเลือกที่จะไปทางตรงรังมันก็มึนใช้ได้นะ
Stasis.
โอเคแต่ผมหมดปัญหากับที่นี่แล้ว
Fluids here.
กลับกันดิไม่ใช่ไปทาง กลับกันดีกว่ากลับกันดีกว่าเราไม่มีธุระอะไรที่จะต้องเคลียร์กับที่นี่แล้วแต่ผมว่าถ้าผมออกไปผมเจอไอ้นั้นแน่เลยผมเจอแมงมุมหมาป่าแน่เลย กูเตรียมชาร์จเลยกูไปแล้วกูวิ่งด้วยความไวแสงกูว่าแล้วมันต้องดักด้านหน้า เอาไม่ทันนี่ว่าไม่ทันนี่ว่า อ่อนนะงี้อ่อนนะอ่อนนะอ่อนแล้วอ่อนละ โอเคแถวนี้มีน้ำไหมอะมีน้ำไหมอะน้ำเปล่าอะน้ำเปล่าน้ำโคลนก็ได้น้ำโคลนก็ได้เดี๋ยวกูกินเองโอเคโอเค กูเจอแล้ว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  โอเค
Feel myself.
ไม่ได้เกิดใหม่วะตามพี่แมงสาบไปที่พี่แมงสาบเขาจะไปไหนวะพี่เขาจะไปไหนอะ อ๋อพี่เขามาแล้วก็พี่เขาก็กลับ พี่บังทางผมอะ ผม คือผมจะกลับบ้านฝั่งนั้นนะ พี่ผมไม่อยากอยู่ตรงนี้นานผมพูดจริงนะแล้วถ้าแมงมุมหมาป่าซัดกับอันนี้มันจะเป็นยังไงวะ โอเคโอเคโอเคไอ หนักกูเป็นบ้าหนักกูเป็นบ้าเลยหนักกูเป็นบ้าเลย โอ้ยโอ้ยกระโดดกระโดดโคตรโหดโอ้โหพิษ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  มึงตามโหดเกินมึงตามโหดเกินมึงตามมันไม่ได้หรอก ผมวิ่งแล้วครับผมขอโทษครับก็ไม่เท่าไรนี่ว่า มันก็เป็นแค่แมงมุมหมาป่ากระจอกที่ล่อเลือดกูกับไอ้บ๊อบบี้ไปถึงครึ่งหลอดก็ถือว่าใช้ได้นะ แม่งจัดแมตช์หยุดโลกไม่ได้วะเสียดายวะเกือบไปนะเองเกือบไปนะไอ้แมงมุมหมาป่า โอเค ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพวะไม่รู้สวัสดิภาพหรือเปล่าต้องตายกี่รอบไม่รู้ นอนไม่หลับศัตรูกำลังเข้ามาผมโดนบุกบ้านแน่แต่ว่า <laughs> ขอวิจัยก่อนนะครับ ไม่เลยใส่เลยแผ่นดิส นี่ไงท่านผู้ชมที่ผมบอกเราสามารถมีอันนี้ได้ไม่จำกัดเพราะว่าเราจะใช้เป็นหนังอันนี้1กับน้ำเลี้ยง1เราก็จะได้หินอันนี้มาซึ่งถามว่าจำเป็นไหมก็เอามาก่อนแล้วกันอันนี้สูตรคราฟอาหารโหนอันนี้บาสเกตบอลโอ้โหไม่มีแต่ของตกแต่งว่ะหญ้าโค้งอะเอามาก่อนแล้วกันไม่มีอะไรที่มีประโยชน์เลยวะ <laughs> ไม่มีอะไรที่มีประโยชน์ทั้งนั้นอะโอเคปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันโอเคท่านผู้ชม วันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละไม่น่าจะมีอะไรมากแล้ววันนี้ก็ไปหลงอยู่ในรังแมงมุมนะซึ่งพวกดิสมันมีแต่ของตกแต่งว่ะและผมคิดว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นแค่ของตกแต่งด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวผมน่าจะไปซัดรูปปั้นเลยเพราะมันจะเป็นแค่ของตกแต่งแล้วอ่ะอันเนี้ยถึงจะเข้าไปที่นี่ได้มันก็ต้อง อะไรมันก็ต้องสร้างชุดกันหนาวก่อนอ่ะ นี่ไงมันต้องสร้างอันนี้ก่อนใช่ป่ะไม่ใช่อันนี้ชุดโจรสักอันอ่ะนี่ไงลดความหนาวเย็นน่าจะต้องสร้างอ่ะแต่ว่า EP หน้าผมน่าจะไปบุกรูปปั้นละ เพราะว่าถ้าไปเก็บแผ่นดิสซีต่อผมเดาว่าน่าจะเป็นแค่ของตกแต่งอ่ะท่านผู้ชมโอเค EP นี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับนี้ก็บ๊ายบายยูฮู